อันแอดมินนั่นแวะซื้อข้าวก็เลยเห็นจำได้ว่าคุณยายอยากได้ลอตเตอรี่ก็เลยซื้อมาให้ได้เลข414ยายชอบไหม414
เออชอบอยู่
ตอนแรกยายว่านี่เด้ยายชอบอัน
สี่
145
เออเออเออ
145 อันเลขความฝันน่ะนะแต่ว่ามันไม่มี
เออ
มันมีแต่414ก็แล้ว414มาให้ อยากได้4อัน145อีกไหมยาย เผื่อเจออีกนะเผื่อเข้ามาขายจะได้ซื้อให้อีก145
45ซื้อดี
45ซื้อแล้วนี่
เออ
อ๋อ ใครซื้อให้ยาย ซื้อเอง
ไอ้แม่มันโทรให้นั่นเอามา
อ๋อได้แล้วนี่45
ได้เลย
เออพอดีอันนี้ได้41
445
445
อ่า
อันนี้ได้
145มันไม่มี
เออหายากเนาะ145
มันไม่มีเลยได้445เลยเอาเลย
445
อ่า
มันอันตรงกับความยายอันความฝันของยายที่ยายชอบ
เออ เออจะได้งอนไอ้มึงมองมาให้นั่นแล้วก็เลยว่าชอบ145
อืม อัน ครับ
เลยมันไม่ได้เลยได้445
145ไม่ได้ก็ได้445ก็ยังดีเนาะยายเนาะ
เออ
อันนี้แอดมินได้มา414อ่ะอยากให้คุณยายเอาไปนอนเสี่ยง
เออ
เอาไปนอนทับเนาะยายเนาะเผื่อฝันดี
เออ
อันนั้นฝันตั้งแต่เด็กหน่อยเอามะม่วงมาให้นั่นก็มิดเลยนี่ยาย
ฝันหลายวันแล้ว
ยายฝันแต่รอบก่อนที่ว่าเด็กน้อยเอามะม่วงมาให้
เอ อไป ลงก็ให้กันโรงเรียนไปโรงเรียนเด็กน้อยน่ะมันซื้อมะม่วงมาให้
อ๋อ
ลูกมันก็ถือเป็นพวงหอยมาก็แหว่งมาอย่างนี้ก็นางก็หลอกมันเอามะม่วงมาให้ยาย
อ๋อครับ
เอามะม่วงสุก
ครับ
ห้าลูก
อืม
เออ
ฝันตั้งแต่หลายวันมาเลยเนาะยายเนาะ
ฝันตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่เบิกออกงวดแล้ว ได้ 2-3 วันแล้วฝัน
อืม อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลยไม่ฝันอีกแล้วหายไปแล้ว
เออ เด็กมันจะอยู่เลยเหรอว่ายายตัวเนี้ยเนาะ
อยู่ไปแล้วอ่ะไม่เห็นฝันอีก
อืม อืม
แต่ว่า เลขนี่แหละ ท่านพูดอ่ะพระเทศน์นี่แหละท่านพูดอ่ะ2002
อ๋อใครว่ายาย
นั่นแหละ อาจารย์นี่แหละ
อาจารย์นี่ท่านว่า
อาจารย์แล้ว
อืม
2002
แกบอกตั้งแต่วันไหนยายท่านบอกตั้งแต่วันไหน
บอกว่าวันก่อนนี่
อ๋อ
เป็น วันก่อนวันก็วันนี้2 วันนี่
อ๋อครับ
ก็บอกแล้วก็โทรไปหานะ
อ๋อครับ
เออ
พอแต่อาจารย์ท่านบอกปั๊บยายก็รีบโทรมาบอกเลย
เออนั่นแหละเท่านั้นแหละก็เริ่มพูดอีกดอกเท่านั้นแหละท่านพูด2002
อืมครับไม่บอกถ้าไม่บอกแอดมินเนี่ยก็จะลืมนะยายเนาะ
ก็จะลืมเนี่ยเองก็เลยบอกกูกาก
อืม ครับ
ก็เลยท่านพูดเท่านั้นแหละพูดมากหรอก
อ๋อ
2002ซื้อไปค่ะ
ครับ
ถ้าพูด
อืม
ท่านไม่พูดมากหรอก
อืมครับ แต่ว่าท่านจะกว่าจะพูดได้นี่ก็ยากเลยเนาะยายเนาะ
โอ้ยท่านพูดจะนานจนกว่าท่านจะได้พูด
อ๋อครับ ยายไม่เปิดพัดลมนี่ร้อนเปิดพัดลม
เปิดก็มันติดอันนี้พัดลมต่ำ
อ๋อพัดลมมันต่ำ
ไม่อยากเปิด พัดลมหน่อย
อืมเออว่า จะซื้อผ้าเขามาให้เขาตัดอันนี้ให้ก็ไม่ได้ซื้อจักที ผ้าไม่ได้แวะไปซื้อจักที
ร้อน
มันร้อนนอนแล้วมันร้อนไหมยายผ้า
ร้อนเองเอาแต่ผ้าหนูผู
อ๋อมันต้องหาผ้าปู
มันต้องวันตลาดนัดเลยพาเขาไม่อดไม่อยาก
ต้องไปซื้อตลาดนัดนี่ยาย
ตลาดนัด
อ๋อครับ แล้วก็
แม่มันก็ไม่ได้ไปทุกที
แล้วก็จะได้ มีเวลาก่อนเดี๋ยวจะไปหาซื้อผ้ามาให้ยาย ไม่ค่อยว่างได้ยายวิ่งทำคลิปก็เลยไม่ค่อย
โอ้ยไปจนถึงวันนี้ขับรถไปรอดเนาะ
อืม
วันนี้ขับรถไปไกลเอง
ก็ขับไปไกลนิ่งมีธุระต้องไปเนาะ
ครับ ดีๆได้รถ
ครับอืม ที่นี่นิน อันตัวเน้นยายยังไม่ได้บอกเลยเนาะตัวเน้นเลขความฝันเลขอาจารย์นี่นะ ท่านได้บอกไหมว่าเน้นอะไรอย่างงี้ท่านได้บอกไหม
ท่านไม่เห็นพูดอะไรท่านจะว่าจะ2002ซื้อไป
อ๋อแค่นั้นนะ
แต่ว่าอันก่อนเลยอันหนึ่ง
สี่
441เลย
441
441กันก็ ท่านก็ ย้ำอีกเองท่านก็ว่าเอง
อ๋อครับ
มัน ก็ไม่ใช่ท่านที่นั่นดอก คือว่า คนตาย
ครับ
เขาเอารถไปถวาย
ครับ
ที่ไอ้หกล้อไอ้ มอไซค์พ่วงเนี่ย
อ๋อ
ไปถวายให้คนตาย
ครับ
ห่วงเขาห่วงรถเขาฝันเอาไปถวาย คันนี้ก็ลาคำนะไอ้รถนี่นะมันร้อง
อ๋อครับ
มาร้องเลยอาจารย์นั่นก็โอ้ใครมาขโมยรถไหนวะ
ครับ
ท่านก็เลยไปดูก็ไม่เห็นดูก็ไม่เห็นมีใคร
อืม
มันรถมันร้องว่ะ
อ๋อ
เลยไปดูทะเบียนรถ
อ๋ออัน441นี่นะ
441 นี่เลยท่านไปดูทะเบียนรถ
อ๋อ อืมเอาง่ายๆว่าเป็นเลขคนตายเนาะยายเนาะ อืม
เลยว่างี้
441นี่นะเนาะ
441
อืมแต่ว่าอันที่บอกล่าสุดนี่20นี่เป็นเลขของท่านเองเลย
อันนี้ของท่านเองดอกอันนี้ท่าน
อืม
คนละคนละคุณน่ะ
อืม
อันหนึ่งอันคุณอาจารย์หนึ่งอันหนึ่งนี่อาจารย์หนึ่งไอ้ 2002 นี่
อืมอัน ครับ อันที่ว่าบอก20นี่อาจารย์ที่บอกประจำ อ๋อ
ท่านเคยบอกถูกนะ
เออๆอาจารย์ที่ท่านเคยบอกถูกนี่นะ
นี่แหละ2002นะ
งวดนี้ท่านบอกหน่อยได้หน่อยยาย
ไม่พูดนะพูดยากนะ
อืม
20เนาะ
บอกตัวเดียวเลย20
2002
20อืม ครับ วันนี้ก็ซื้ออันลอตเตอรี่มาฝากยายเนาะ414 45ยายมีอยู่แล้วนี่
นี่แล้ว
เผื่อยายเอาไปนอนทับนอนเสี่ยงเนาะเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ
เออ
อืมครับ ถ้ายายฝันดีไงก็โทรบอกแอดมินได้เด้อยาย เผื่อ
เออ
บนบานแล้วฝันดีฝันว่าได้กินได้อยู่ อืม <chuckles> อันที่ว่ายายฝันเนี่ยแต่ตั้งแต่ช่วงต่องวดที่ว่า เด็กน้อยนั่นเอามะม่วงมาให้นั่น ได้ฝันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมยาย
ไม่ฝันอ่ะไม่ฝันฝันหลงมันก็ไม่ฝันไม่รู้เรื่องเลยแต่เท่านั้นเอง
อืม อืม ครับเงียบเลยนี่ยาย
เงียบจ้อย
อืมครับแต่พ่อก็ไม่มาแล้วนี่ยาย
รับรองก็ไม่เห็น
อืมครับช่วยกันถาม
ค่ะ
อืม
โอ้แต่ว่าอั่น
รับรองก็ไม่เห็นมา
คุณยายเอาเลขปู่ไปเสี่ยงนี่บ่ฝันอีกเลยเนาะค่ะเนาะ ฝันตั้งแต่ต่องวดพู้นเนาะค่ะคุณยาย
เออฝันตั้งแต่ตองงวดนู้น
อืมครับ ส่วนตัวนี่ยายชอบตัวไหนกว่ากันครับอันที่ว่าบอกมานี่ยาย
ชอบไอ้4 4 4 4 1ก็ไอ้445นี่แหละ
อ๋อ
ค่ะ
อัน
ก็ความฝันเองเนาะ
อืมอัน145เนี่ยเนาะ
145ความฝันเองก็ชอบเอง
อืม
แล้วก็441เนาะคุณยายมักเมื่อกี้นี้
อืม
ก็ได้มาให้คุณยายใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
เออ
อืม
เป็นตัวกลับนะคะเป็น414
เออ
อืม
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะบัดเทื่อมาหามนะคะ
อืม ครับ ยายนั่น
ก็ความฝันเองก็เลยชอบไปเอง
ครับ
ผิดถูกกี่ทำไงก็ฝันอย่างนั้นก็ชอบอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าบ่ฝันเห็นตาพร้อมอีกเลยแม่นบ่ค่ะงวดนี้
ยาย
ไม่ฝันเนี่ยว่าไม่เห็นแต่พ่อมาเลย
โอ้แปลก
อืม
เนี่ย
ๆค่ะ
ครับ
แต่ว่าแปลกเดะแต่ว่าคุณยายฝันว่าได้ของตั้งแต่ต่องวดเลย
เออ
เหมือนงวดที่ผ่านมาฝันว่าได้เกี่ยวข้าว
แต่ว่า ฝันว่า เขาเอาของมาให้อย่างนี้ มะม่วง
ค่ะ
คนมาหลายเลยแล้วก็มีคนมาไอ้ทุ่นมันก็มานั่งแอบที่ข้างนี่ ข้างหลังนี่
อ๋อครับครับ
ไอ้แอดก็มา
ครับ
อืม
ก็เลยฝันขนาดนี้ ฝันว่าเขาเอามะม่วงมาให้ไอ้ทุ่นนั่นก็มาอีแอดมันก็มาทางนี้ไอ้ทุ่นมาทางนี้
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อครับ
เออ ไอ้เองก็เลยนั่งอยู่ในกลางนี่
อืม ครับ
ก็เลยฝันขนาดเลยหายหยับไปเลยไม่ฝันอีกหรอก
ค่ะ
อืมมันสิออกเหรอยายเนาะ
บ่แม่นอยู่แล้วบ่เนาะ
เออ
ฝันไอ้ทูนมันคือจะถูกเหรอ
ค่ะ
เออแน่
เอออีแอดอีกดาฉันไม่เคยฝันเห็นไอ้แอด
แต่ว่ายายที่ว่า
ไม่ใช่คนตายเลยนี่ฝันเห็นคนดีนี่ไม่มี
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ตายหรอก
ไม่แน่อาจจะไม่มีศูนย์เนาะ
อืม เออใช่ๆ
ค่ะ
จังหวะ
แต่ว่าอาจารย์มี20
นี่มันขัดกันกับ
จังหวะ
ค่ะ
ความฝันยายเนาะ
อืม
ยายไม่ได้ฝันเห็นคนตายแต่ว่าอาจารย์ให้ 20
ไม่ฝันเห็นคนตายเลยงวดนี้
หรือว่าก็แนวทางที่ให้มาถูกแล้วเพราะว่าได้บกม่วงเนาะค่ะเนาะได้บกม่วงหาหน่วยหาลูกนะคะ
อืม
ม่วงห้าลูกเล็กน้อยเอามาให้ มันกระทึกกระแวงเล่นมาอย่างงี้ เองก็หัวเราะมันกระแวงหงายไอ้คนนั้นก็
อืม อืมครับ
เล็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
อืม
อ้วนนี่นี่ยาย
อ้วนขาวเปาะ
อืม
อยู่ก็รุ่มใจ
อยู่ก็ร่มไทรนะนี่
ใจโรงเรียนอีกนี่นะ
ค่ะ
อืมเขาว่าเป็นภูมิแดงดียายตรงนั้นน่ะ
เขาว่าแรงดี
อืม
หลงใจเขามี
เจ้า
สารดีนะ
มีเนี่ย
อืม
แล้วก็มีจอมปลวกใหญ่ๆเนาะ
เออเขาอยู่ตรงไหน
อืมเจ้าที่แรงในตรงนั้นเนาะยายเนาะ
อืม เองก็เลยหลับเอาม่วงก็มาหลังหัวเราะ
ครับ
มันก็หันหลังกัน
ค่ะคุณยายได้รับแล้วเนาะ
เอาแล้วมะม่วงนั่นจับแล้วมันก็นั่งถือดูหัวเราะ
ค่ะ อืม
อืม
หัวเราะก็มันก็ไปลิบหันหลังไปลิบ
ค่ะ
แนวทางของคุณยายสายนะครับผมเนาะเลขความฝันและก็เลขอาจารย์นะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเด่นบนล่างนะครับผม145แล้วก็441นะครับผม ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับผมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ